มาติดตามอีกหนึ่งกรณีก็คือเรื่องของการนิรโทษกรรม ปมใหญ่ตอนนี้คือจะรวมหรือว่าไม่รวมคดี 112 เข้าไปในการนิรโทษกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะนักข่าวไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สรุปว่าจุดยืนของเพื่อไทยเป็นยังไงคะเกี่ยวกับรายงานของกรรมาธิการศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ไปฟังคำตอบจากคุณภูมิธรรมค่ะ
ดูที่สภาเรียบร้อยแล้วครับก็ดูที่สภา เมื่อวานนี้ท่านนายกได้ตอบแล้วอย่าถามไม่ต้องถามซ้ำนะครับท่านนายกบอกแล้วว่าเห็นเหมือนกันไม่เอา112เพราะเป็นเงื่อนไขในการตั้งรัฐบาลนะครับ
ไม่รู้ว่านี่จะเป็นสัญญาณหรือเปล่านะคะคุณภูมิธรรมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะแล้วเมื่อวานเนี่ยนายกก็ได้ตอบไปแล้วไม่อยากให้ถามซ้ำเมื่อวานนี้นายกตอบว่าอะไรเมื่อวานนี้นายกบอกว่าทุกพรรคเห็นเหมือนกันก็คือไม่เอา112เพราะว่าเป็นเงื่อนไขในการตั้งรัฐบาลนักข่าวก็เลยถามนะคะว่าแล้วในวงที่ทานข้าวกันเมื่อวานนี้เนี่ยมีการคุยกันเรื่องนี้หรือเปล่านะคะไปฟังคำตอบจากคุณภูมิธรรมค่ะ
ใช่ครับฝ่ายบริหารก็ร่วมมือกันทำงานที่เป็นความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนก็พยายามแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็พูดคุยอย่างเมื่อวานนี้ถ้าได้ทานข้าวก็ถือว่าคุยกันอะไรที่เป็นวิธีทำงานที่ทำให้ทุกคนร่วมมือกันได้ก็ทำกันส่วนในสภาเขาก็มีวิปเขาก็ดำเนินการในแต่ละกฎหมายแต่ละฉบับเขาก็คุยกันถ้ามันยังเห็นเหมือนเห็นต่างก็มาว่ากันในรายละเอียดเพราะนั้นในสองอำนาจนี้มันแยกกันชัดเจนวันนี้เราบางทีเราถามปัญหา ทางกฎหมายมาถามรัฐบาลมันก็คนละเรื่องกันรัฐบาลก็ขณะนี้ก็ชัดเจนพิสูจน์ได้เห็นว่าเราร่วมมือกันทุกอย่างเห็นเหมือนมั่งไหมเห็นต่างมั่งไหมท่านนายกตอบแล้วว่าเริ่มต้นมาเราก็ได้คุยกันทั้งสิ่งที่เห็นเหมือนและเห็นต่างนะครับแล้วก็คุยกันไปเรื่องพรรคก็ไปคุยจริงๆดูเหมือนกับเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันแยกบทบาทนะครับมันแยกบทอันนี้ก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟที่ท่านนายกบอกแล้วก็เป็นเรื่องของพรรคร่วมที่จะคุยกันนะครับแล้วมันก็จะทำให้ความเข้าใจกันมันดียิ่งขึ้นและท่านนายกได้เรียนแล้วว่าก็ จะเชิญแต่ละพรรคแต่เป็นประจำมาคุยกันทีละส่วนเพราะว่าคุยกันเยอะมันก็มีความปัญหาที่หลากหลายนะครับ
แม้จะไม่ได้พูดตรงๆแต่ถ้าฟังแบบนี้ก็เหมือนจะเป็นสัญญาณชัดนะคะว่าการนิรโทษกรรมมีโอกาสสูงมากที่จะไม่รวม112เข้าไปด้วยและย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วก็ต้องดูด้วยว่าพรรคร่วมว่าอย่างไรเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับเช่นเดียวกับทางด้านคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ตอบผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆนะครับก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าได้มีการพูดคุยอะไรบ้างท่านนายกตอบไปหมดแล้วนะฮะนักข่าวถามมีคุยอะไรกันไหมท่านก็บอกนายกตอบหมดแล้วผู้สื่อข่าวถามถึงกฎหมายนิรโทษกรรมพรรคประชาธิปัตย์มีจุดยืนอย่างไรคุณเฉลิมชัยบอกว่าจุดยืนเราคือไม่แตะมาตรา 112 นะครับเช่นเดียวกับทางด้านคุณธนกรวังบุญคงชนะครับรองหัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าถือเป็นข้อสรุปที่ชัดเจนหลังจากที่คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผู้นำรัฐบาลร่วมพูดคุยรับประทานอาหารค่ำกับหัวหน้าพรรคร่วมทุกพรรคค่ำวานนี้นายกพูดชัดเรื่องประเด็นการนิรโทษกรรมไม่แตะมาตรา
ค่ะ
112 รวมถึงหากจะแก้รัฐธรรมนูญจะต้องไม่แตะหมวด 1 หมวด 2 นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่รัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยยืนยันจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้การ ลดกฎหมายสำคัญในการปกป้องประมุขของชาติศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งประเทศเพราะหากปล่อยปละละเลยให้แก้ไขมาตราดังกล่าวหรือนิรโทษกรรมผู้ที่กระทำความผิดในมาตรานี้อาจจะส่งผลกระทบต่อความแตกแยกขัดแย้งภายในชาตินะครับสิ่งที่นายกได้พูดชัดเจนแล้วเป็นการส่งสัญญาณที่ดีเพื่อให้พรรคร่วมรัฐบาลเดินหน้าทำงานพัฒนาประเทศและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็คุณธนกรบอกว่าเวลานี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือการเร่งเครื่อง ในการแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่มีความท้าทายจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือรัฐบาลตนจึงขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนหลุดจากความทุกข์ยากความเดือดร้อนสู่ความสู้กับความยากจนได้สำเร็จนะฮะ
นะคือก็มองว่าสิ่งที่คุณแพทองธารนายกได้พูดเนี่ยก็ชัดเจนแหละว่า จะไม่มีการแก้ไขหรือว่ารวมเรื่องของมาตรา 112 โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ถ้าเกิดว่าไปดูในมุมมองเนี่ยของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีเนี่ยเขาก็มีการส่งสัญญาณเตือนแบบนี้ว่าแม้ว่าจะมีการประกาศชัดเจนว่าร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่จะมีการยกเว้นหมวด 1 หมวด 2 แต่คุณหมอวรงค์มองว่านี่เป็นเพียงแค่เป้าหลอกเท่านั้นแม้ว่าจะไม่มีการแตะหมวด 1 หมวด 2 หรือว่าไม่แตะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่าหัวใจที่ประชาชนต้องตามให้ทันนักการเมืองก็คือการแก้ไขกฎหมายประชามติจากใช้หลักเสียงข้างมาก2ชั้นมาเป็นเสียงข้างมากชั้นเดียวตรงนี้คุณหมอวรงค์มองว่ามันเป็นจุดอันตรายเพราะถ้าเกิดว่ามีการแก้ประชามติเหลือเสียงข้างมากชั้นเดียวจะทำให้ยกร่างกฎหมายธรรมนูญฉบับใหม่ทำได้ง่ายแล้วทำได้ตลอดเพราะอะไรเพราะไม่ต้องใช้คนออกเสียงมากถึงครึ่งของผู้มีสิทธิ์คือจะมาแค่ไหนก็ได้ขอให้เป็นเสียงข้างมากเพียงแค่นี้ก็สามารถมีการยกร่างใหม่ทันทีตรงนี้คุณหมอวรงค์มีการเตือนสติพรรคการเมืองทุกพรรคว่าอย่าไปหลงกลว่าไม่แตะหมวด 1 หมวด 2 แต่อย่าลืมว่าเรื่องของการแก้ประชามตินั้นมันก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย
แล้วก็พูดถึงเรื่องของคดี 112 เนี่ยนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้ต้องหาในคดี 112 หลายคนได้ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศหนึ่งในนั้นก็คือไม้พานุพงษ์จาดนอกนะคะมักจะมีการโพลธนาว่าเราจะต้องมีการนิรโทษกรรมแล้วให้รวม 112 แต่ว่าแต่ละคนที่โดนคดี 112 เข้ามารับโทษในกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า อย่างในไม้เนี่ยล่าสุดพอไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แบบ คือหล่อเลยอะค่ะคือเราทุกคนเนี่ยจะต้องหยุดพักแล้วก็มองดูว่าวันนี้เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วนะคะไม้พานุพงศ์โพสต์ข้อความใน Facebook ว่าบางครั้งการวิ่งตามอนาคตความฝันความรักความสำเร็จไปพร้อมๆกันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกันเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงพอที่จะรับมือกับมันทั้งหมดแต่จงจำเอาไว้ว่าความเหนื่อยล้าคือส่วนหนึ่งของการเติบโตเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังพยายามกำลังก้าวไปข้างหน้าการเหนื่อยไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอหมายความว่าคุณกำลังกล้าหาญพอที่จะตามหาสิ่งที่สำคัญในชีวิตอย่าลืมให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนนะครับหยุดเพื่อหายใจและมองดูว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้วการวิ่งตามความฝันไม่ใช่การแข่งกับใครแต่เป็นการเดินทางของตัวคุณเองอย่าลืมชื่นชมทุกย่างก้าวที่คุณได้ทำไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่สุดท้ายอย่ากลัวที่จะเหนื่อยเพราะในความเหนื่อยคือการพิสูจน์ว่าคุณยังมีพลังยังมีความฝันแล้วก็ยังต้องก้าวต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่ไม้ไม่ได้พูดก็คือไม่ได้บอกว่าจะกลับมาสู้คดี 112 เมื่อไหร่นะคะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ